ค่ะต้นกระเจี๊ยบ ค่ะ ลำต้น ดอกเขียวๆแดงๆ ต้นไม่สูง บางพันธุ์สูงมาก นะคะเรามัดไว้กันมันล้มเพราะว่า ออกลูกดกมากสีแดงนี่ค่ะกระเจี๊ยบ ดกจริงๆ ตอนนี้ใกล้แก่แล้วหรือใครจะ เอาไปต้มตอนนี้ก็ได้สีจะแดง เอาไปทำน้ำกระเจี๊ยบนี่ค่ะ สวยมาก เป็นพวงเลยค่ะ ใบก็จะมีลักษณะเป็นสามแฉก สวย สวยมาก กระเจี๊ยบ เป็นพวงเลยค่ะดกมาก ตัวนี้จะเปรี้ยวรสชาติจะเปรี้ยวมากต้องรอให้แห้งก่อน พอแก่จัดก็เอาไปต้ม ใส่น้ำตาลเป็นน้ำกระเจี๊ยบนี่ค่ะ สวยมาก กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ นี่ค่ะลักษณะของกระเจี๊ยบ นี่ค่ะสวยมาก ถ้ากินสดๆตอนนี้ก็คือรสชาติจะเปรี้ยวปี๊ดเลยค่ะ นี่ค่ะกระเจี๊ยบ